สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือ viewreview สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิว นี่เลยค่ะ Power bank ที่รับรองการชาร์จแบบไร้สายได้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็สั่งมาจาก Shopee อีกเช่นเคยนะคะทุกคน มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
Okay.
แถมแถมแถมนี่เลย น้ำหนักก็ ใช้ได้อยู่นะคะทุกคน นี่ตัวกล่องเขาก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน มีมอกด้วยนะคะ ทุกคนตัวนี้นะ และเมื่อแกะออกมาแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นของยี่ห้อ eloop นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือชื่อรุ่นของเขานะคะ EW40 ค่ะ ตัวนี้นะคะความจุของเขาจะอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมค่ะ ซึ่งสำหรับการชาร์จของเขานะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นการชาร์จแบบ wireless นะคะ จะอยู่ที่ 10 วัตต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบบ USB ได้ด้วยนะคะสำหรับ USB ก็จะอยู่ที่ 18 วัตต์เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวลองแกะมาดูกันว่ามีอะไร ปึ๊บ ทุกคนเขาก็จะมีถุงมาให้เรานะคะ ถุงก็สวยนะคะ เรียบหรูดูแพงเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับสายชาร์จแบบนี้นะคะ มาให้เรานะคะสำหรับสายชาร์จนะคะก็จะเป็นหัว Type C นะคะ ทุกคน นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ซึ่งเขามีเวอร์ชั่นภาษาไทยมาให้เราด้วยนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะเราจะมาทำการชาร์จแบบไร้สายกันนะคะอันดับแรกคือเราก็ต้องกดเปิดเครื่องที่ตรงนี้นะคะ หลังจากเปิดเครื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะมีไฟขึ้นค่ะทุกคนที่ตรงนี้นะคะ จะมีไฟขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเรามาลองชาร์จกันเลยดีกว่าค่ะ ดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็พกไปอย่างนี้ไปวางชาร์จได้เลยไม่ต้องใช้สายนะคะ ทุกคนแล้วก็เวลาจะพาไปไหนก็คือสะดวกมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาลองชาร์จแบบสายกันนะคะ เราก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ สามารถที่จะเสียบเข้าไป ได้เลยถือว่าใช้งานโอเคนะคะ ทุกคนก็ยี่ห้อ eLoop ตัวนี้เขาก็มีประกันให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นของแท้เนาะทุกคนแล้วก็ใครนะคะที่สนใจอยากได้นะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะวิวใส่พิกัดการสั่งซื้อเอาไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะ และถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ